สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง BeBanx ชุดที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือชุดของปืน Light Bowgun ที่ใช้กระสุน Spread ยิงระยะใกล้เป็นหลักทำ damage ได้ค่อนข้างสูง และยังมีจุดเด่นของปืน Light Bowgun สามารถวิ่งไปยิงไป ถืออาวุธและเก็บอาวุธไว เป็นปืนที่มีความคล่องตัวสูงนะครับ เดี๋ยวไปดู damage ที่ได้จากชุดนี้กันก่อนเลยครับ กระสุนที่ใช้เป็นหลักก็คือกระสุน Spread Ammo 2 ดีกว่า Spread Ammo 3 ตรงที่จำนวนกระสุนใน magazine เนี่ยมีมากกว่าทำให้การยิงเนี่ยมันได้ damage ที่ต่อเนื่องกว่านะครับ damage ต่อนัดก็จะอยู่ที่ประมาณ 130 นะครับ นี่นะครับเราสามารถวิ่งไปแล้วก็เล็งยิงได้อย่างคล่องตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดกันต่อเลยนะครับ เริ่มที่อาวุธกันก่อนเลยนะครับ ปืน Jyura Bullet 3 สามารถหาวัตถุดิบได้จาก Jyuratodus และ mod ปืนเนี่ยผมจะใส่ Close Range Up ไว้ 2 นะครับ เพื่อเพิ่ม damage ในการยิงระยะใกล้ และใส่ Recoil Suppressor เพื่อลดแรงดีดของปืน แล้วปืนนี้นะครับสามารถยิง Spread Ammo 2 เนี่ยได้มากถึง 5 นัดต่อ magazine ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาเปลี่ยน magazine ปืนบ่อยนะครับ และในส่วนของ Augment เนี่ยผมจะเพิ่ม Attack 2 นะครับ แล้วก็ Affinity อีก 1 ไปต่อที่เกราะส่วนหัวนะครับ จะใช้ Dragon King iPad Alpha เกราะตัวใช้ขูบ Tarot Beta แขนใช้คิรินแกมมาเอวใช้ขูบ Tarot Beta ส่วนขาใช้ Direction Gift Alpha และสร้อยใช้เป็น Attack Charm 3 เดี๋ยวไปดู skill ที่ได้จากชุดนี้กันต่อเลยนะครับ สกิล Attack Boost Level 6 นะครับ บวกพลังโจมตีแล้วก็บวก Affinity ด้วย 5% สกิล Critical Boost Level 3 เพิ่ม damage ที่ติด Critical เป็น 40% สกิล Weakness Exploit Level 3 เพิ่ม Affinity 50% เวลาที่โจมตีจุดอ่อน สกิล Maximum Might Level 3 เพิ่ม Affinity 30% เวลาที่ Stamina เต็ม สกิล Stun Resistance Level 2 ลดระยะเวลาการติด stun ลง 60% สกิล Ammo Up Level 2 เพิ่มจำนวนกระสุนต่อแมกกาซีนให้มากขึ้น สกิล Critical Eye Level 2 เพิ่ม Affinity 5% สกิล Health Boost Level 1 เพิ่มความยาวหลอดเลือด 15 หน่วย สกิล Blight Resistance Level 1 ลดระยะเวลาของ Elemental Blight ลง 30% สกิล Spread Power Shot Level 1 เพิ่มพลังโจมตีของกระสุน Spread Ammo ส่วนสกิลสุดท้าย Handicraft ไม่มีผลกับอาวุธประเภทปืนครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเพชรที่ใส่ในชุดนี้กันต่อครับ เพชรที่ใช้ก็ตามนี้เลยครับ อันนี้ก็เป็นอีกเซตหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ชุดของขูบทารอตนะครับ พลังโจมตีก็จะต่ำกว่าชุดที่แนะนำไปก่อนหน้านี้เล็กน้อยนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้งานได้ดีอยู่ครับ เพชรที่ใช้ก็ตามนี้เลยครับ แนวทางการเล่นของชุดเซตนี้นะครับ ก็คือการใช้ Spread Ammo 2 นะครับ ยิงไปที่จุดอ่อนของ monster เป็นหลัก เพื่อที่จะได้ติด critical และได้ damage ทีละเยอะๆนะครับ และในการสู้ระยะประชิดขนาดนี้นะครับ เราก็ควรที่จะเอาผ้าคลุมที่ใช้ป้องกัน damage ต่างๆเนี่ยเอาออกมาใช้บ่อยๆนะครับ ก็จะช่วยได้มากเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำชุดปืน Light Bowgun เซตนี้ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ไว้ติดตามชุดใหม่ๆได้ในช่องนี้เลยครับ